สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่รุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ อีก 2 เดือนน้องสาวโซ่จะเปิดให้เข้านะคะ ตอนนี้ปิดก่อนนะคะ เพราะมิดเยอะเหลือเกินนะคะ เข้ามาหลอก FC น้องสาวโซ่นะคะ นะคะ นึกถึงใจเขาใจเราเด้อ ใครที่เข้ามาเป็นมิตรไม่ดีนะ แฝงมาในนาม FC นะคะ เมื่อวานนั้น FC แท็กชื่อเขานะคะ เขาก็รีบออกจากบ้านน้องสาวโซ่เลยนะ 2 คนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะพี่น้อง รู้ตัวไง แล้ว อันนี้พี่ FC ก็โดนไปไม่รู้กี่บาทนะ ก็ไม่ได้กล้าถามนะ มีแต่เขาก็ประจานในบ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เป็นมิตรที่ดีกับน้องสาวโซ่นะคะ อย่าไปเป็นมิตรอย่างนั้นเลย คุณทำอะไรไว้นะ คุณจะไม่เจริญนะ ขอบอกเลยนะคะ แล้วคนที่เขาดูแล นะคะ ดูแลบ้านน้องโซ่นะคะ แล้วช่วยๆกันกับน้องโซ่นะคะ มันจะเสียหายนะพี่น้อง ก็เลยจะปิดไปก่อนนะ ไม่อยากรับมิตรเข้ามานะคะ 8076 นะคะ หลุด 95 ก็หลุดนะคะ 01 หลุดนะ 20 หลุด 61 หลุดนะคะ 52 มานะคะ ตัวเน้นให้นะคะ 27 หลุด นี่ไง ถ้ามี 12 ไม่กลับให้ 27 ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ วันนี้ก็น้องสาวโซ่ก็ได้ใส่บาตรไปแล้วนะคะ ให้กับเสด็จแม่เสด็จพ่อนะคะ ใส่บาตรเติมบาตรไปเรื่อยๆนะคะ เติมบุญนะคะ 5335 นะคะ 9119 นะคะ แต่ถ้าเอาเข้า ของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะไม่ไปเอาออกนะ คุณแม่บอกแม่ไปออกนะคะ แต่ถ้าให้ทีไรต้องเข้าผ่านพี่ชายนะพี่น้อง บางทีก็ไม่ค่อยอยากให้พี่ชายรับรู้นะคะ แต่คุณแม่นะคะถ้าให้ไปนะคะ แกไม่ยอมไปถอนนะพี่น้อง จริงนะคะ เพราะว่าปกติน้องสาวโซ่จะให้แม่เรื่อยๆนะคะอันนี้แถมนะ87นะพี่น้อง แถมอันนี้อย่าลืม16นะ น้องสาวโซ่จะให้แบบก็จะเข้าอันนี้ของแกเลยนะคะ เข้าของแกโดยตรงนะ ให้ไป ถามเถอะให้แกไปเอาอ่ะแกไม่ไปเอาออกนะ ต้องแบบ ผ่านของพี่ชายของหลานนะคะ <laughs> การที่จะผ่านของหลานนะคะ ผ่านของพี่ชายก็โอเคหน่อยไม่เสียค่าอะไรนะ แต่ถ้าผ่านร้านนะต้องเสียค่าขนมให้ร้านด้วยนะ เสียไม่ได้เสียน้อยๆนะพี่น้อง เสีย500นะ เขาบอกค่าบัตรนะคะ ชาเขียวนะพี่น้องชาเขียวนะ อันนี้เป็นครีมแล้วนะคะจะหมดแล้ว เติมพลังเติมความอ้วนนะคะไม่ได้กินนานมากอาทิตย์หนึ่งน้องสาวโซ่จะกินครั้งเดียวนะ ชาเขียวปั่นอ่ะ กินทุกวันไม่ได้นะคะแพง รอ FC สนับสนุนให้ก่อนนะคะก็มีน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า